มาดูกันนะครับว่าทีวีถูกและดีเนี่ยมีอยู่จริงไหม นี่คือ 4K Android TV เวอร์ชัน10 จาก Coocaa กับราคาขายเพียงแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นครับ สวัสดีทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีเจ้านกแก้วด้วยนะครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND นะวันนี้ผมได้ 55S6G Pro นี่มีห้อยคำว่า Pro มาด้วยนะ เป็น 4K Android TV รุ่นใหม่จากทาง Coocaa มารีวิวครับ โดยแบรนด์ Coocaa นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่มียอดขายในช่องทางออนไลน์ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะเพราะเขามักทำทีวีนะครับที่จัดเต็มด้านสเปคนะครับแต่ขายในราคาที่ถือว่าเร้าใจมาก เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าความพิเศษของมันมีอะไรบ้าง มาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยครับ ตัวกรอบทีวีเนี่ยผมเรียกว่ามันแทบจะไร้กรอบเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้ง 3 ด้านเนี่ยบนซ้ายและขวานะฮะมันเป็นแผ่นเดียวกันเลย ผมลองเอานิ้วปาดดูปรื๊ดขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมมันไปถึงสุดขอบเลยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Infinity Screen ผมถือว่าสวยงามดี ตัวกรอบด้านล่างนะครับ กับขาตั้งทรงกิ่งไม้นะฮะเป็นสีดำเงาGlossy Black ส่วนตรงกลางนะครับ เป็นโลโก้แบรนด์สกรีนว่า COOCA อ่านว่า Coocaa ย้ำอีกทีนะครับ อ่านว่า Coocaa ซึ่งไม่ใช่ลูกอมรสนมนะฮะอย่างที่เราเคยกินกันตอนเด็กๆ ด้านข้างนะครับก็มีดีไซน์ที่บางประมาณนึง ส่วนด้านหลังก็มีช่องต่อให้มาถือว่าครบครันนะครับ อย่าง HDMI ให้มาถึง 3 ช่องนะครับ แล้วก็มีช่องต่ออื่นๆตาม list นี้ รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งแบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็แบบสายแลนรวมถึงบลูทูธนะครับ เป็นเวอร์ชัน 5.0 เลย น้ำหนักโดยรวมของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ 14.5 กิโลกรัมนะครับ ถ้าท่านไหนสั่งทีวีมาเนี่ยต้องยกประกอบเองนะครับ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษผู้ชายนี่ผมลองยกให้ดูนะ คนเดียวเนี่ยถือว่ายังพอได้สบายๆอยู่ แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับ ก็ขอแนะนำให้มีผู้ช่วยนะ รีโมทคอนโทรลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีเงินตัดสลับกับสีดำนี่ฮะ แล้วก็จะมีปุ่มลัดต่างๆนะครับ เข้าสู่แอปพลิเคชันตัวหลักๆของ Android TV มาดูสเปคด้านภาพกันบ้างครับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 4K นะครับ แล้วก็รองรับ HDR ด้วย ส่วนคุณภาพของภาพนะครับ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ เพียงพอต่อการใช้งานแบบพื้นฐานนะฮะ ไม่ว่าจะดูหนัง ดูซีรีส์ ดูกีฬา และรายการทีวี ยิ่งมันถูกแสดงนะครับบนจอแบบไร้ขอบแบบนี้นะฮะ ก็จะยิ่งสวยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันจะเหมือนภาพเนี่ยลอยอยู่บนอากาศได้จริงๆ และในปีนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดนะฮะเรียกว่า Game Mode ขึ้นมาก็จะรองรับพวกเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation นะครับแล้วก็ Xbox เนี่ยเมื่อเราเปิด on นะฮะในโหมดการใช้งานแบบเกมแบบนี้นะฮะมันก็จะช่วยลดค่า Input lag เนี่ยให้ต่ำลงทำให้ตัวทีวีเนี่ยสามารถแสดงภาพและตอบสนองต่อคำสั่งจอยได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นครับ ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของ Coocaa TV รุ่นนี้นะครับ มันถูกผนวกมาด้วยระบบปฏิบัติการนะ Android เวอร์ชันล่าสุดเลยเวอร์ชัน10 ครับ ในขณะที่ Android TV นะเครื่องอื่นๆในท้องตลาดยังเป็นเวอร์ชัน9 หรือเวอร์ชัน8 อยู่เลยนี่ ก็จะมีspeed การทำงานที่ถือว่าไวขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันเนี่ยเราสามารถ customize นี่อย่างผมดูแอปอย่าง True ID บ่อยนะฮะผมก็กดเนี่ยกดค้างกดโอเคค้างแบบนี้นะครับ ย้ายมันนี่ให้มาอยู่หน้า Netflix เลยผมให้ความสำคัญของมันมากที่สุดนะครับ จะได้คลิกเข้าดูง่ายๆ หรืออย่างแถบตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นแถบแอปพลิเคชันใหญ่นะฮะว่ามันจะ browse พวก preview หนังต่างๆ ที่เราดูมาให้อย่าง Line TV เนี่ยผมก็ย้ายมันขึ้นข้างบนได้นะครับนี่แบบนี้ปุ๊บ กดมันขึ้นมาบนๆหน่อยนี่ ผมดูบ่อยปุ๊บผมก็เอาขึ้นมาแบบนี้จะได้เป็นเมนูให้เราเลือกง่ายนั่นเอง จุดที่เขาอัปเกรดขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับ คือมันรองรับวิดีโอ codec ใหม่ล่าสุดอย่าง AV1 ครับ ถ้าเราดูพวกคอนเทนต์จาก YouTube Netflix เนี่ยมันก็จะโหลดขึ้นมาแสดงขึ้นไวกว่าเดิม ส่วนแอปพลิเคชันนะครับ ขึ้นชื่อว่า Android TV แน่นอนมันย่อมมี Google Play Store อยู่ไหนหาให้ดูนี่อยู่ตรงนี้นะครับ Play Store ปุ๊บ มันถือว่าเป็นคลังแอปพลิเคชันนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในบรรดา Smart TV ทั้งหมด มีแอปรวมกันนะฮะที่สามารถเปิดเล่นได้เนี่ยกว่า 5,000 แอปพลิเคชันโหเยอะมากๆนะฮะอันนี้เราก็สามารถ sign in แล้วก็ไปเลือกดาวน์โหลดกันได้ แอปหลักๆนะที่เป็นวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยมีครบเลยนะฮะอย่างพวก Netflix YouTube เนี่ยไอ้พวกเนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วนะฮะ HBO Go iFlix Amazon Prime Video นะครับ Google Play พวกเนี่ยมีหมดนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรนะครับมันจะหมายถึงว่าเราจะมีหนังและซีรีส์เนี่ยให้เราเลือกดูมากมายนะครับจะเรียกว่า endless หรือแทบไม่หมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับหนังจาก Netflix ให้ดูนี่ผมใช้ปุ่มลัดบนรีโมทคอนโทรลนะครับกดปึ้งเดียวเข้าแอป Netflix เลยนะครับนี่ผมดูหนังเรื่อง Jurassic World ค้างไว้อยู่นะฮะกดเล่นต่อที่ค้างเอาไว้ เห็นไหมแนวภาพเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมใช้โหมดภาพยนตร์นะในการดูอยู่ ในปีนี้นะครับมันรองรับระบบเสียงแบบ Dolby Audio นะฮะแล้วก็ลูกเล่นในการปรับแต่งเสียงอย่าง DTS Studio Sound นี่ฮะเราสามารถไปปรับเสียงเนี่ยให้เป็นระบบ surround โอบล้อมเรามากยิ่งขึ้นได้ด้วย ดูหนังแบบนี้ก็จะถือว่าได้อารมณ์ขึ้นมาครับ นอกจากนี้มันยังมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Google Assistant เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะครับรองรับคำสั่งเสียงเนี่ยฮะถ้าเราอยากจะให้ทีวีค้นหาคลิปนะฮะหรือว่าให้ทีวีเนี่ยมันทำอะไร เราก็สามารถพูดลงไปบนรีโมทคอนโทรลได้เลยนะฮะเพียงแค่กดปุ่ม Google Assistant ตรงนี้นะครับแล้วพูดลงไปนี่ลงบนรูไมโครโฟนตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองค้นหาคลิปบน YouTube นะครับเป็นช่องรายการที่ผมกำลังติดงอมแงมอยู่ในตอนนี้ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ นี่เห็นไหมผมทำเสียงสองแบบสามสาวนะครับรายการเนี่ยก้อยนัตตี้ดรีมด้วยโอ้เห็นไหมมีรายการนะฮะเนี่ยถ้าหนูรับพี่จะรักปะ ขึ้นมาหลาย episode เลยนะครับเราดู Netflix อยู่นะครับแต่มันดึงผลการแสดงการค้นหาต่างๆเนี่ยจาก YouTube ขึ้นมาผมลองกดดูตอนล่าสุดเลยนะครับตอนต่อธนภพนี่อ่ะ
อันตรายเท่ากับ
อ้าวมีโฆษณาด้วย
เริ่มชีวิตใหม่ไปจากผู้ชายคนนี้เลียมนีสัน
กดข้ามโฆษณาไปนะครับนี่ น้องก้อยน้องก้อยเห็นไหม เห็นข่าวมีอยู่กับนิกกี้ณฉัตรตอนนี้นะฮะ ให้ดู teaser ประมาณนี้พอนะครับ ไปซื้อทีวี Coocaa ดูกันเอาเอง เดี๋ยวลองทำอีกอย่างหนึ่งให้ดู 11บวก12บวก13บวก14บวก15เท่ากับ นี่เท่ากับอะไรเท่ากับอะไร
คำตอบคือ 65
คำตอบคือ65ตบมือสิครับจะรออะไรครับทีมงาน ใช้เป็นเครื่องคิดเลขได้ด้วยนะฮะอันนี้ผมว่าดีเลยนะผมจะให้แม่เนี่ยเอาไปใช้คำนวณหวย สรุปนะครับ Coocaa 55S6G Pro ตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาสูงนะฮะกับสภาพเศรษฐกิจในตอนนี้นะฮะจะเรียกได้ว่าเป็นตัวแรกๆนะที่เป็น Android 10 นะครับอัดแน่นด้วยแอปพลิเคชันดูหนังดูซีรีส์มากมายแต่หมายเหตุนิดนึงนะครับว่าเราอาจจะหาดูตัวจริงเนี่ยยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเน้นการขายในช่องทางออนไลน์เป็นหลักแต่นั่นผมถือว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะถือว่าตัดต้นทุนที่ไม่จำเป็นเนี่ยพวกค่าหน้าร้านนะค่าพนักงานนู่นนั่นนี่ต่างๆนะครับทำให้เขาสามารถตั้งราคาขายในแบบที่เร้าใจได้ สำหรับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 16,990 บาทแต่ราคาโปรโมชั่นที่เขาหั่นลงมาเลยนะครับจะอยู่ที่ 11,990 บาทเท่านั้นสำหรับไซส์ 55 นิ้วพร้อมการรับประกันถึง 3 ปีเต็มและศูนย์บริการกว่า 100 แห่งทั่วประเทศไทย และทั้งหมดนี้คือรีวิวของ Coocaa 55S6G ครับส่วนตัวผมเองนะฮะก็ต้องขออนุญาตนะฮะปิดคลิปด้วยนี่เลยฮะกล่อง Coocaa ของแท้ต้องสีส้มแบบนี้สวัสดีครับ